มันดังที่เหงื่อหานมันดังที่เหงื่อข้างนอกคอนนี้คอนนี้ง่ายฮะ
สวัสดีครับ อุ้ยมื้อนี้ หนาวคักครับ ใส่เสื้อแขนยาวตากแดด
โอ้สองสามมื้อนี่เย็น
ยังหนาวอยู่ครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วครับ สิบโมงครึ่งแล้วยังหนาวอยู่ครับโอ้ตากแดดบ่มีฮ้อนเลยครับมื้อนี้ มีแนวแก้หนาวอยู่ครับ แนวแก้หนาวก็อยู่ทางหลังนี่แหละครับ
ก็เหือกูเปียกหมดเลย
ขุดหลุมปลูกหมากสลีครับ มาครับติดตามเบิ่งนำกันครับ
ที่ให้
เออ
ใครยังอยู่นะ
โอ้ย ไป โอ้ยเหยียบไป เออ
คอยที่ให้ยืมเจ้าสองยืมไปสองหมื่น มาให้เจ้าเห็น กูเอา กินข้าวกูเห็ดบ่ได้กูปัญญาวะ กูเจ้าอยู่เฮือนมันอยู่เห็นอยู่อีกแห่งเมือง เป็นแห่งผู้ชายเนาะตัวเตรียมข้าวของกูเลย จุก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 
คุณแล้วก็ใส่แมคโครตักครับ แมคโครเฮา
งามค่ะอยู่มันที่กูสุดนี่ มีแต่ผมมาพุดมาซอย นั่นก็จุ่มนั่นก็อี
บ่
เอออีแน่อีรักแน่ สุดๆอยู่ โอ้งามมันก็อีสุดนี่ บ่มันได้ฝุ่นได้อย่างมันก็งามอยู่มันได้ฝุ่นก็งาม เวลามันดี มันพัก ออกพักแล้วก็ พูดเอาตุ่มใจแล้วก็จะหดน้ำอย่างเดียว โอ๊บ พันตะกี้คนตัวนี้พันตัวอีไทยเอาให้เห็นเวดแล้วแต่หัวปีเห็นจุ่มน่ะ
เบิดแล้ว
เป็นแดงๆเออ อันนี้พัน ปลูกตะกี้คนอะไร ขอบ่ได้พันที่กับบ่มีเงิน คือคุณพ่อชอบบริเรียกวะ ฟังเขาเลยค่ะ กับยาคุกับเป็นบ้าพยาคุเนาะ โอ้ยข่าวจะนั่น แม่คน ละไรละกันมานั่นเพิ่งพูดโอ้ยยาคูกันเลย
โอ้ยดินแก้นคักครับ
โอ้อันนี้มันไข่ดอก
แข็งขนาด
เลย พ่อทางนั้นผม แย่น้ำมันดินเข้ามาเอามากินหินนะ
หิน
เข้าเข้ามา
หินหลายครับ หินหลายกว่าดิน
ดิน เป็นลูกเป็นน้องเนาะ
อุดมสมบูรณ์ขนาดเลยครับนี่ ยามแล้งยังมีขี้กระเดือนอยู่ครับนี่ นี่ขี้กระเดือน
มันเปียกมันสุ่มอยู่เลยจ้ะ อืม อืมสวัสดีก็สวัสดีทั้งวันคนอ่ะ นั่นแหละ
เอาแล้วเนี่ย หักเอาเลยแหละ ถ้ามันแก้ ชาวบ้านเข้าดู คือเอาเลย เด้มือน่ะ เอาเมืองกระเอ็นเข้าไปกินเลย
อันนั้นมันกาบมันสิวนั่นมันก็แก่
จากเมื่อกี้หนาวๆครับ ขุดไปสองหลุม เหงื่อแตกเลยครับ อุ้ยแก้หนาวคักขนาดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ